สวัสดีครับ ผมนายวัชรพลนาราชนะครับ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งสามเจ็ดศูนย์สองสองสาม นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะมาพูดถึงความสามารถในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องศิลปะนะครับ
ว่าด้วยเรื่องศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากข้อเขียนของจีน เลเบอร์สัน ศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสาขาปฏิบัติการการวิจัยและการเผยแพร่สู่สาธารณะที่กำลังเติบโต ศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสาขาการศึกษาที่พลวัตอย่างไม่น่าเชื่อ หัวข้อสำคัญมากมายได้รับการสะท้อนในศตวรรษใหม่ และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความคิดใหม่ๆ และการถกเถียงทางวิชาการ เช่น การเพิ่มขึ้นของศิลปะชีวภาพ เพื่อตอบสนองต่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในวิทยาศาสตร์ชีวภาพ และทฤษฎีเชิงวิพากษ์ที่เรียกว่า สุนทรียศาสตร์เชิงสัมพัทธ์ ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการเพิ่มขึ้นของศิลปะงานที่เชิญชวนให้ผู้ชมมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงหัวข้อและแนวคิดอื่นๆ อีกมากมายในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่มีความสำคัญต่อการศึกษาศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเช่น เรื่องของวัฒนธรรมทางสายตา ไสยศาสตร์ โพสต์โมเดิร์นิสม์ และหลังสมัยนิยมของสตรีนิยมครับ ศิลปะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดขึ้นจากวัสดุและวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุด เช่นการถ่ายภาพดิจิทัลและอินเทอร์เน็ต หรือเทคนิคทางศิลปะประเภทที่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก็ยังคงได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องด้วยความแข็งแกร่ง เช่น งานจิตรกรรมของชาลส์ ซาเซีย ซิกันเดอร์ ศิลปินชาวปากีสถาน หรือเรื่องของวัสดุในงานศิลปะและกระบวนการที่เคยเกี่ยวข้องกับงานหัตถกรรมที่ถูกนำไปเชื่อมโยงกับหลักคิดใหม่ๆ ศิลปินหลายคนผสมผสานสื่อและรูปแบบอันหลากหลายอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งมีอิสระในการเลือกที่ตอบสนองแนวคิดและวัตถุประสงค์ของตนให้ดีที่สุดเพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมทางศิลปะที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่โครงการศิลปะที่ประสบความสำเร็จด้วยงบประมาณจำนวนมากและมีการผลิตที่พิเศษไป จนถึงความสามารถแสดงออกถึงง่ายที่เน้นกระบวนการประสบการณ์ชั่วคราวและวิธีการทำด้วยตัวเอง ทั้งนี้กล่าวได้ว่าแนวคิดเรื่องอิทธิพลต่างๆที่มีต่อการสร้างสรรค์ที่มีมาแต่เดิมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของสื่อสารและเทคโนโลยีในปัจจุบัน ซึ่งไม่ว่าทุกสถานที่ทั่วโลกมีศิลปินที่อยู่ในภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นแบบไหนก็ตาม ก็ล้วนสัมพันธ์กับความเคลื่อนไหวในด้านวัฒนธรรมทางสายตาในระดับโลกด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งคุณลักษณะสำคัญของศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และหลากหลายส่วนของชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือผลกระทบของโลกาภิวัตน์ที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างกันและกิจกรรมและข้อมูลต่างๆของมนุษย์ ที่ก้าวข้ามเวลาและพื้นที่ ด้วยความช่วยเหลือจากอินเทอร์เน็ตและสื่อสารมวลชนทำให้เกิดการรับรู้ถึงพลังของศิลปะร่วมสมัยในท้องถิ่นต่างๆ ทั่วโลกเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณ ตัวอย่างเช่น ทุกคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตสามารถติดตามการพัฒนาในเซี่ยงไฮ้ ซิดนีย์ เซาเปาโล หรือไนโรบี ในขณะเดียวกันกับการเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้นของศิลปะข้ามพรมแดนและมหาสมุทร ได้เพิ่มการผสมผสานระหว่างอิทธิพลและคำศัพท์ทางศิลปะ เช่น วันเกจิ มูตู ศิลปินหญิงที่มีพื้นเพมาจากคนป่า ศึกษาต่อในเซาท์เวสต์และในสหรัฐอเมริกา เธอสร้างภาพบาติกรูปสตรี จากเรื่องราวของการบอกเล่าผ่านศิลปะแบบชนเผ่าแอฟริกัน ศิลปะภาพบาติกในยุโรปและอเมริกาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภาพประกอบแฟชั่น ภาพโป๊ และข้อมูลทางการแพทย์ วัฒนธรรมทางสายตา Visual Culture วัฒนธรรมทางสายตาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โตขึ้นในฐานะสาขาศึกษาแบบสหวิทยาการที่ได้รับการยอมรับโดยใช้แนวทางหลายแง่มุม เพื่อทำความเข้าใจว่าภาพทุกประเภททำการสื่อสาร และมีส่วนร่วมในการสร้างอัตลักษณ์ เพศ ชนชั้น ความสามารถทางอำนาจ และความหมายและคุณค่าสังคมการเมืองอื่น ๆ การแพทย์ วิทยาการ วิทยาศาสตร์ การเมือง วัฒนธรรมผู้บริโภค ศาสนา จิตวิญญาณ อันเป็นพื้นฐานบางประการที่การศึกษาวัฒนธรรมทางสายตาตรวจสอบควบคู่ให้กับศิลปะ นักวิชาการด้านวัฒนธรรมทางสายตาทำการวิเคราะห์ภาพยนตร์ โทรทัศน์ นิยายภาพ การออกแบบแฟชั่น และวัฒนธรรมสมัยนิยมในรูปแบบอื่น ๆ นอกจากการสื่อศิลปะที่เกี่ยวกับยอมรับ โดยใช้วิธีและทฤษฎีหลายอย่าง รวมทั้งไสยศาสตร์ สังคมวิทยา จิตวิเคราะห์ ทฤษฎีการรับ สตรีนิยม และแนวคิดของการจ้องมอง เช่นเดียวกับที่นักวิชาการด้านวัฒนธรรมทางสายตากำลังตรวจสอบภาพและสื่อทุกประเภท เช่นกัน ศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นผู้วาดภาพจากแรงบันดาลใจ ภาพที่ปรากฏ ความเป็นวัสดุ และแนวคิดจากหลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งมีเคลื่อนไหวที่ดีกว่าการทำความเข้าใจเฉพาะอิทธิพลจากประวัติศาสตร์ศิลปะและการแสดงออกแบบ ศิลปินร่วมสมัยส่วนใหญ่ไม่ได้แยกแยะความแตกต่างระหว่างศิลปะชั้นสูงกับวัฒนธรรมประชานิยม เช่น ศิลปินร่วมสมัยจำนวนหนึ่งใช้เทคนิคดั้งเดิมของศิลปะเส้นใย แต่ใช้เพื่อสร้างรูปแบบนอกกรอบ เติม หรือแสดงประเด็นการแก้ไขปัญหาสังคมและการเมืองในปัจจุบัน ซึ่งในแนวทางนี้ กาดา อาเมอร์ ศิลปินหญิงชาวอเมริกันได้ใช้เส้นด้ายปักถักร้อยบนผ้าผืนใบอย่างลวดลายช้า ๆ เป็นรูปผู้หญิงเปลือยในท่วงท่าเดียวกับเพศ จากนั้นบดบังภาพปักบางส่วนด้วยฝีแปรงของพู่กัน เนื้อหาในงานศิลปะของเธอเป็นการสื่อถึงการแสดงออกของข้อห้ามในเรื่องเพศและเรื่องกามของผู้หญิง อีกตัวอย่างหนึ่งของการผสมผสานวัฒนธรรมทางสายตา คือปฏิสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างวิทยาศาสตร์และศิลปะร่วมสมัย โดยศิลปินหลายคนมีการผสมผสานแนวทางวิทยาศาสตร์เรื่องของภาพและแนวคิดมาใช้ในการปฏิบัติของพวกเขา ตัวอย่างเช่นงานศิลปะสื่อผสมและจัดวางของ วิม เดรอย ว่าเป็นไซบอร์กหรือหุ่นยนต์ ซึ่งผลงานชิ้นนี้เป็นตัวแทนความหมายถึงเรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ เป็นการคุมกำเนิดแบบหนึ่ง สุดท้ายแล้วศิลปินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างมากจากการดื่มด่ำกับวัฒนธรรมทางสายตาในระดับโลก ซึ่งปัจจุบันถูกนำเสนอผ่านเครือข่ายออนไลน์ ศิลปินหลายคนกลายเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ส่วนตัว และบางคนสร้างงานศิลปะเพื่อเผยแผ่ผ่านสังคมโดยชัดแจ้ง ทำให้เห็นได้ว่าเทคโนโลยีใหม่มักให้โอกาสและความท้าทายใหม่เสมอ สาธารณะและศิลปะแบบมีส่วนร่วม Public and Participatory Art ศิลปะสาธารณะเป็นประเภทที่มีชื่อเสียงในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งดึงดูดผู้ปฏิบัติงานทั้งแบบดั้งเดิมและแบบทดลอง ศิลปะสาธารณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ขยายออกไปมากขึ้นในฐานะของกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่สามารถเกิดขึ้นได้นอกเหนือจากการรูปแบบที่คุ้นเคยอย่างต่อเนื่อง เช่น ประติมากรรมหรือศิลปะจัดวางในพื้นที่เฉพาะ ภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง กราฟฟิตี้ และการความและความร่วมมือกันระหว่างศิลปิน วิศวกร และสถาปนิก งานศิลปะสาธารณะยังครอบคลุมไปถึงการเสนอหัวข้อใหม่ๆ รูปแบบและสถานที่ใหม่ๆ รวมถึงการจัดแต่งลานศิลปะ ขบวนพาเหรดบนถนน และโครงการออนไลน์ต่างๆ ศิลปินแบบศิลปะสาธารณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาจใช้แนวทางที่ได้กำหนดไว้อย่างศิลปะจัดวางและศิลปะแสดงสด แต่นำเสนอรูปแบบใหม่ๆ เช่นในปัจจุบันเป็นเรื่องปกติที่ศิลปินจะจ้างคนอื่น ซึ่งบางครั้งก็มีทักษะพิเศษมาแสดงในนามของพวกเขา เช่น เวเนซ่า บีครอฟ ศิลปินหญิงแนวคิดศิลปะแสดงสดชาวอิตาเลียน ได้ว่าจ้างนางแบบแฟชั่นมาใช้เป็นการแสดงศิลปะ และอารูล่าและคาร์ดาชิล่า สองศิลปินที่ทำงานร่วมกันได้กำกับให้นักกีฬามืออาชีพให้เป็นนักแสดงในแนวจัดวางของพวกเขา แนวโน้มที่เด่นชัดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือศิลปะที่มีส่วนร่วม ซึ่งผลตอบรับจากสังคมทำให้กลายไปสู่เรื่องของเนื้อหาที่มักเรียกกันว่าศิลปะเชิงสัมพันธ์ งานนี้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงกับสาธารณชนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตัวอย่างเช่น คาสเดนฮอลเลอร์ ได้ติดตั้งสไลเดอร์หรือกระดานลื่นขนาดยักษ์ในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้เลื่อนลง และเลิศฤทธิ์ ดีละวณิช ได้ประกอบการปรุงอาหารไทยและเสิร์ฟให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมหอศิลป์ ซึ่งศิลปินที่ได้รับความสนใจจากความฉับไวและการเชื่อมต่อของสื่อเครือข่ายทั่วโลก มักสร้างโครงการออนไลน์ที่เชิญชวนให้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วย สุนทรียศาสตร์เชิงสัมพัทธ์ที่ได้พัฒนาเป็นทฤษฎีที่สำคัญสำหรับการวิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินการดังกล่าว ซึ่งคำถามสำคัญในการอภิปรายเหล่านี้ได้แก่ การโต้ตอบทางสังคมที่รับแจ้งจากงานดังกล่าวจะส่งเสริมโลกที่ดีขึ้นเป็นเป้าหมายที่เพียงพอสำหรับความสนุกสนานและความบันเทิงหรือไม่ ผลิตภัณฑ์ทางกายภาพของงานศิลปะเชิงสัมพัทธ์ ควรได้รับการประเมินด้านความสวยงามและผลกระทบทางสังคมในระดับใด เพราะฉะนั้น กล่าวได้ว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเพียงจุดเริ่มต้นประเด็นและความคิดมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและศิลปินใหม่ๆ กำลังได้รับความสนใจและมีอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง